เวลาเราออกแบบแฟชั่น แค่สเก็ตภาพสวยๆ ยังไม่พอ เพราะเราต้องมี Flat ในงานแฟชั่นของเรา เพื่อสื่อสารโครงสร้างเสื้อผ้าให้ชัดเจนว่าตัดเย็บยังไง ใส่ยังไง และประกอบด้วยชิ้นส่วนอะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การวาดแฟลตเบื้องต้นกัน Flat Fashion คืออะไร แฟลตคือการวาดเสื้อผ้าในมุมมองแบบ สอง มิติ โดยใช้เส้นที่คมชัด เน้นโครงสร้างและรอยตะเข็บ ไม่ใช่แค่การวาดภาพแฟชั่นลุคสวยๆ แต่คือการเล่าเรื่องให้ช่างตัดเย็บเข้าใจได้ว่าเสื้อผ้าเราจะประกอบจากชิ้นอะไรบ้าง ทำไมต้องมี Flat Fashion ในงานพอร์ต แสดงความเข้าใจเรื่องโครงสร้างเสื้อผ้า เชื่อมโยงจากแฟชั่น illustration สู่การสร้างจริง ทำให้ portfolio ของเราดูเป็นมืออาชีพ เป็นทักษะพื้นฐานที่เราควรจะต้องมี เพราะเป็นการวาดเพื่อสื่อสาร ให้คนที่ดูงานของเราเข้าใจว่าเสื้อผ้าชิ้นนี้ใส่ยังไง รวมถึงการนำไปตัดเย็บด้วยเลย สิ่งที่สำคัญในการวาดแฟลตเริ่มง่ายๆก็คือเลือกลุคจากคอลเลคชันของเราหนึ่งลุค จากนั้นให้วาดชิ้นส่วนหลัก เช่น ตัวเสื้อ ด้านหน้า ด้านหลัง แขน กระโปรง หรือกางเกง ใช้เส้นที่เรียบตัดให้คมชัด ใส่ชื่อกำกับในแต่ละชิ้นว่าคืออะไรบ้าง โฟกัสที่รอยตะเข็บ กระดุม ซิป หรือสิ่งที่ต้องการตัดต่อชิ้นเสื้อผ้า ทริคเล็กๆในการวาดแฟลตให้ดูดีขึ้น ใช้ปากกาหลากหลายเบอร์ เพื่อให้เหมาะในแต่ละตำแหน่งที่เราต้องการจะวาด ใช้เส้นปะหรือเส้นบางเพื่อโชว์รอยเย็บ เพราะฉะนั้น Flat Fashion คือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนจากไอเดียให้กลายเป็นโครงสร้างที่จับต้องได้ แม้จะยังไม่ต้องตัดเย็บจริง แต่ก็จะช่วยให้งานของเราดูมีมิติ สามารถสื่อสารความเป็นดีไซเนอร์ของเราได้ชัดเจน ถ้าอยากให้เราแนะนำฝึกวาด Flat Fashion เพิ่มเติม หรืออยากดูเทคนิคในการทำพอร์ตแฟชั่นแบบเต็มๆ คอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่าง วันนี้ก็มาแชร์ความรู้เพียงเท่านี้ ไปก่อนละ bye